iPhone 18 Pro กำลังเตรียมการปฏิวัติในเทคโนโลยีกล้องของตัวเอง ข่าวลือที่เป็นเหตุให้เกิดความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ อุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือคือการทดลองใช้ รูรับแสงปรับได้ พร้อมกับดีไซน์ฝาหลังที่โปร่งใสสุดล้ำทำให้เกิดความสนใจและคาดหวังให้กับรุ่น iPhone 18 Series ที่จะเปิดตัวในอนาคต แม้ว่าการเปิดตัว iPhone 18 Series จะยังเหลือเวลาอีก1ปีกว่าแต่มีข่าวลือ และรายงานทดสอบฮาร์ดแวร์ชุดแรกของ Apple ที่หลุดออกมาแล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ ตั้งแต่กล้องถึงดีไซน์ของอุปกรณ์ Digital Chat Station นักปล่อยข่าวลือที่มีชื่อเสียงบนวีโบได้อ้างว่า Apple กำลังทดสอบระบบกล้องหลักแบบ รูรับแสงปรับได้ หรือ Variable Aperture สำหรับ iPhone 18 Pro และ Pro Max ซึ่งจะช่วยให้กล้องสามารถปรับกว้างหรือหรี่ลงเพื่อตอบสนองความต้องการในการถ่ายภาพในสภาพแวดล้อมแสงต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณสมบัตินี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีข่าวลือแต่ก็เป็นฟีเจอร์ที่มีโอกาสสูงที่สุดที่จะถูกใส่เข้ามาใน iPhone รุ่นปี 2026 ตามรายงานจากสื่อเกาหลีใต้ นอกจากนี้ Apple ยังถูกลือว่ากำลังทดสอบการเปลี่ยนไปใช้ รูเจาะสำหรับกล้องหน้าบน iPhone 18 Pro ซึ่งคาดว่าจะมีระบบ Face ID ซ่อนอยู่ใต้หน้าจอ Under Display Camera หรือ UDC ทำให้เหลือเพียงรูเจาะขนาดเล็กสำหรับกล้องเซลฟี่เหมือนกับสมาร์ทโฟน Android ที่มีการใช้งานเช่นกันด้านดีไซน์ของกล้องหลังก็ยังคงเป็นแถบแนวนอนเหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะทำให้ดีไซน์ของ iPhone 18 Series มีความแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าคือการทดสอบฝาหลังโปร่งใส ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสุนทรียภาพอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนแปลงที่ปฏิวัติวงการอย่างรูเจาะ UDC หรือดีไซน์ฝาหลังโปร่งใส อาจจะถูก Apple เก็บไว้เพื่อเปิดตัวในซีรีส์ iPhone 19 ซึ่งเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีของ iPhone ในปีถัดไปซึ่งจะเป็นการเผยแพร่เทคโนโลยีและดีไซน์ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า ข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 18 Pro Pro Max และฟีเจอร์ รูรับแสงปรับได้ นี้ส่งผลให้เราเห็นว่า Apple กำลังให้ความสำคัญกับการอัปเกรดเชิงฟังก์ชันนอลลิสของกล้องอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นความพยายามในการตอบสนองต่อความสามารถของฮาร์ดแวร์กล้องของแพลตฟอร์ม Android ที่มีการพัฒนาเพิ่มเติม ในด้านนี้มานานหลายปีการปรับรูรับแสงที่ปรับได้จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุม Depth of Field และคุณภาพของภาพ ในสถานการณ์แสงต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเป็นความต้องการของช่างภาพมืออาชีพที่มีอยู่นานหลายปี การทดสอบรูเจาะสำหรับกล้องหน้าและการลดขนาด รอยบาก หรือ Dynamic Island ก็เป็นการยอมรับว่า Apple ต้องการให้พื้นที่หน้าจอที่เต็มตาขึ้นและดีไซน์ ฝาหลังโปร่งใส ก็เป็นการสร้างความแตกต่างทางสุนทรียภาพที่น่าตื่นเต้นแม้ว่า จะเป็นการเสี่ยงมาก แต่ถ้าข่าวลือเหล่านี้เป็นจริงจะแสดงให้เห็นว่า Apple ไม่ได้เพียงแค่พัฒนาเทคโนโลยีภายในเท่านั้น แต่ยังพร้อมที่จะทิ้งแนวทางการออกแบบเดิมๆ เพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดระดับพรีเมียมที่กำลังหยุดนิ่ง และนี่คือข่าวลือที่เป็นเหตุให้เกิดความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ iPhone ทั่วโลก คุณคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในรุ่น iPhone 18 Series ที่จะเปิดตัวในอนาคต คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะสามารถทำให้ iPhone มีความน่าสนใจมากขึ้นได้หรือเปล่า ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้ยินเสียงตอบรับด้วยนะ